แก้วมังกร กินแบบไหนได้ประโยชน์ แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวาน อร่อย อุดมไปด้วยคุณประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย จะกินเป็นผลไม้ลดน้ำหนักก็ยังได้ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าควรกินในปริมาณเท่าไหร่ถึงเหมาะสม ไม่ทำให้อ้วน หรือต้องรับประทานอย่างไรถึงได้ประโยชน์สูงสุดจากสารอาหารในแก้วมังกร ใครชอบผลไม้สีแปลกตาลูกนี้มารับชมกันเลยค่ะ ประโยชน์ของแก้วมังกร แก้วมังกรมีคุณประโยชน์อันหลากหลาย เช่น เต็มเปี่ยมด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด เช่น วิตามินซี วิตามินอี แคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก แมกนีเซียม ที่ดีต่อสุขภาพในด้านต่างๆ และช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น ฟลาโวนอยด์ กรดฟีนอลิก เบต้าไซยานิน ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ มีไฟเบอร์ที่ช่วยบรรเทาอาการท้องผูก กระตุ้นการทำงานของลำไส้ และป้องกันโรคเกี่ยวกับลำไส้ ช่วยควบคุมน้ำหนัก เพราะแก้วมังกรมีแคลอรี่ต่ำ น้ำตาลไม่สูงมาก และยังมีใยอาหารสูง เมื่อรับประทานแล้วจะรู้สึกอิ่มนานขึ้น บำรุงผิวพรรณ เพราะมีวิตามินซีสูง ซึ่งวิตามินซีมีความสำคัญต่อการสร้างคอลลาเจน แก้วมังกร อ้วนไหม กินได้แค่ไหน แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่มีกากใยไฟเบอร์อยู่พอตัว ช่วยให้อิ่มนาน อีกทั้งมีน้ำตาลน้อย แคลอรี่ต่ำ แทบไม่มีไขมันเลย โดยหนึ่งลูก น้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงานประมาณ หกสิบหก กิโลแคลอรี่ ซึ่งเป็นผลไม้ที่เหมาะกับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักแต่อย่างไรก็ตาม การรับประทานอาหารชนิดใดมากเกินไป ก็อาจทำให้อ้วนได้เช่นกัน อย่างที่กระทรวงสาธารณสุขเคยแนะนำว่า ควรกินแก้วมังกรพอประมาณ คือวันละไม่เกินหนึ่งลูก และไม่ควรกินซ้ำซาก เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารหลากหลายชนิด วิธีกินแก้วมังกรให้ได้ประโยชน์สูงสุด หนึ่ง เลือกสีของเนื้อแก้วมังกร แก้วมังกรมีทั้งเนื้อสีขาว เนื้อสีแดง เนื้อสีเหลือง ซึ่งให้คุณค่าทางสารอาหารไม่ต่างกันมากนัก อย่างไรก็ตาม แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปเล็กๆน้อยๆ ดังนี้ แก้วมังกรสีขาว แก้วมังกร เปลือกสีชมพู เนื้อสีขาว เป็นสายพันธุ์ที่หารับประทานได้ง่ายที่สุด มีสารอาหารหลากหลาย เช่น วิตามินซี ไฟเบอร์ แคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุเหล็ก นอกจากนี้ยังมีฟลาโวนอยด์ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ต้านการอักเสบ รสชาติของแก้วมังกร เนื้อขาวจะไม่หวานมาก คนที่กำลังควบคุมน้ำหนัก ควบคุมไขมัน หรือควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด อย่างคนที่เป็นเบาหวาน สามารถรับประทานได้ แก้วมังกรสีแดง สีแดงอมม่วง แก้วมังกรเปลือกสีชมพู เนื้อสีแดง มีรสชาติหวานจัด หารับประทานยากกว่าเนื้อสีขาว สารอาหารต่างๆก็ไม่ต่างกันมากนัก แต่ที่โดดเด่นก็คือมีสารไลโคปีน และเบต้าไซยานิน ซึ่งมักพบในพืชสีแดงล้วน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนช่วยป้องกันโรคมะเร็ง และลดคอเลสเตอรอลตัวร้าย จึงส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด แก้วมังกรสีเหลือง แก้วมังกรเปลือกสีเหลือง เนื้อสีขาว เป็นสายพันธุ์ที่มีกลิ่นหอม และหวานฉ่ำที่สุด แต่ก็หายากเช่นกัน ส่วนใหญ่มาจากประเทศเอกวาดอร์ และอิสราเอล ซึ่งมีราคาแพงกว่าแก้วมังกรสีอื่น ถ้าว่าสารอาหารที่ได้รับจะไม่ค่อยแตกต่างกันกับแก้วมังกรเปลือกสีชมพู เนื้อขาวทั้งนี้หากเราต้องการสารอาหารประเภทไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถเลือกรับประทานแก้วมังกรสีนั้นๆ หรือรับประทานสลับๆกันไป เพื่อให้ได้คุณค่าทางสารอาหารที่หลากหลายก็ดีค่ะ แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด แนะนำให้รับประทานสีขาวที่มีรสหวานน้อยกว่าสีอื่นๆ น่าจะดีกว่า สอง เลือกแก้วมังกรที่สุกแล้วควรรับประทานแก้วมังกรที่สุกเต็มที่ ซึ่งจะมีรสชาติหวาน อร่อย และให้คุณค่าทางสารอาหารดีที่สุด วิธีเลือกซื้อก็คือมองหาแก้วมังกรที่มีเปลือกสีแดงชมพู ไม่มีสีเขียวปน ผิวเปลือกเต่งตึง ไม่มีจุดสีน้ำตาลแห้ง ไม่มีรอยฟกช้ำ ตรงกลีบควรเป็นสีแดง มีสีเขียวไม่มากเมื่อกดที่เปลือกเบาๆ จะรู้สึกนิ่มเล็กน้อย แต่ถ้ากดแล้วนิ่มเกินไป แสดงว่าสุกเกินไป เนื้อสัมผัสจะไม่ค่อยดี สาม รับประทานทันที ไม่เก็บไว้นานเกินไป แม้ว่าแก้วมังกรสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นาน ห้าถึงเจ็ด วัน แต่แนะนำให้รับประทานทันทีที่ซื้อมาจะดีกว่า เพื่อให้ได้รสชาติและเนื้อสัมผัสที่ดีที่สุดอีกทั้งสารอาหารต่างๆ ยังไม่สูญสลายไปตามอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง ยกเว้นว่าแก้วมังกรที่ซื้อมายังไม่นิ่มมาก แสดงว่ายังไม่สุก ก็สามารถรอสัก สองถึงสาม วัน เพื่อให้แก้วมังกรสุกเต็มที่ค่อยรับประทาน สี่ รับประทานแก้วมังกรแบบสดๆ แก้วมังกรที่ไม่ผ่านความร้อนจะยังคงคุณค่าของวิตามิน แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ เอาไว้ได้มากที่สุด เพียงแต่ต้องล้างให้สะอาดก่อนรับประทาน สำหรับคนที่เบื่อกินแบบผลไม้เพียวๆ ก็สามารถนำแก้วมังกรมาใส่ในสลัดผัก สลัดผลไม้ ปั่นเป็นสมูทตี้ หรือกินกับโยเกิร์ต เมล็ดเจีย ก็อร่อยไปอีกแบบ ห้า เคี้ยวเมล็ดสีดำในเนื้อแก้วมังกร นอกจากจะเคี้ยวเนื้อแก้วมังกรแล้ว อย่าลืมเคี้ยวเมล็ดสีดำให้แตกด้วยนะคะ เพราะเมล็ดเล็กๆนี่แหละที่ซ่อนสารอาหารอยู่เต็มเปี่ยม ทั้งไฟเบอร์ที่ช่วยเรื่องระบบย่อยอาหาร และระบบขับถ่าย อีกทั้งยังอุดมไปด้วยไขมันดี ซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้คอเลสเตอรอลไปสะสมที่ผนังหลอดเลือด จึงมีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจ หากเราเคี้ยวเมล็ดก็จะช่วยสลายเปลือกเมล็ดให้แตกออก ทำให้สารอาหารสามารถดูดซึมไปใช้ได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแก้วมังกรสีแดง สีม่วง สีเหลือง สีขาว ล้วนอุดมไปด้วยสารอาหารมากมายที่ดีต่อร่างกายของเรา ใครชอบกินผลไม้ชนิดนี้ ก็สามารถรับประทานได้ในปริมาณที่เหมาะสม คือไม่เกินวันละหนึ่งลูก และควรรับประทานผัก ผลไม้ชนิดอื่น ควบคู่กันไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ